สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มิ้นท์มีรีวิวกับไอเทมลับฉบับเด็กหอ วันนี้นะคะมินก็จะมารีวิว ทาดา เตาอบของดีราคาถูกนะคะ ในราคาหลักร้อย ซึ่งเราจะมาพิสูจน์กันนะคะ ว่าจะใช้ปังหรือพังกันแน่
ตอนนี้นะคะเราก็จะมาแกะน้องเตาอบของเรากันเลยค่ะ โอ้โห แกะออกมายากมากเลยนะคะทุกคน ก็ออกมาแล้วน้องเตาอบของเราหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นี่เอง
ค่ะหลังจากที่เราแกะกล่องออกมาแล้วนะคะ ก็จะมาดูข้างในกันนะคะ ก็ข้างในก็จะมีตะแกรงนะคะ แล้วก็มีถาดด้วยนะคะ แล้วก็จะมีคู่มือซึ่งเหมาะกับเด็กหออย่างเรามากนะคะเพราะว่าเป็นคู่มือภาษาไทยค่ะ
และที่ทุกคนได้เห็นอยู่นี้นะคะ ก็คือเตาอบของคาชิวะค่ะ รุ่น Electric Oven นะคะ มีความจุอยู่ที่ 9 ลิตรค่ะ แล้วก็ด้านหน้านะคะ ก็จะมีไฟระบุการใช้งานค่ะ มีปุ่มอยู่ 2 ปุ่มนะคะ ปุ่มแรกก็คือปุ่มตั้งเวลาค่ะ ตั้งได้สูงสุด 60 นาทีนะคะ แล้วก็ปุ่มที่ 2 ค่ะ เป็นปุ่มปรับอุณหภูมินะคะ ปรับได้สูงสุด 230 องศาค่ะ มีหน้ากระจกที่กว้างนะคะ สามารถมองเห็นภายในได้ชัดค่ะ แล้วก็ราคานะคะอยู่ที่ประมาณ 400-600 บาทค่ะ เดี๋ยวเราไปลองใช้งานพร้อม ๆ กันเลยค่ะ
ก่อนที่จะใช้งานครั้งแรก เราก็จะต้องเผาเตาก่อนค่ะ เพื่อให้สารเคลือบนะคะระเหยออกไปแล้วก็ไม่เป็นอันตรายค่ะ ซึ่งการจะใช้นะคะ เราก็จะต้องปรับอุณหภูมิไปที่สูงสุดค่ะ แล้วก็ใช้ระยะเวลาประมาณ 10-15 นาทีนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปเผาเตาอบกันเลยค่ะ หลังจากที่เรานะคะเผาเตาเสร็จแล้ว เราก็จะมาลองอบขนมกันค่ะ ซึ่งขนมที่เราจะมาลองอบอันนี้นะคะ นั่นก็คือครัวซองค่ะ เดี๋ยวเราเอาเข้าเตาอบกันนะคะ เข้าไปแล้วนะคะ ก็ตั้งอุณหภูมิไว้ที่ 180 องศานะคะ แล้วก็ระยะเวลาประมาณ 15 นาทีค่ะ เดี๋ยวเรามารอดูนะคะว่าครัวซองของเราจะสุกดีหรือว่าจะเป็นยังไงนะคะ ก็ครบ 15 นาทีแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าครัวซองของเราจะสุกหรือจะทุก เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนค่ะ นี่ก็เอาออกมาเลยนะคะ นี่นะคะก็คือโฉมหน้าของครัวซองที่เราอบไปเมื่อกี้นะคะ
สังเกตได้ว่า 2 จุดนะคะ ตรงนี้จะมีความสุกมากกว่านะคะ แล้วตรงนี้ก็เหมือนจะไม่สุกแสดงว่าความร้อนของเจ้าตัวเครื่องอบนะคะ ไม่เท่ากัน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าข้างในของน้องครัวซองเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ หูกรอบมากเลยนะคะ แล้วก็สุกกำลังดีเลยค่ะ
เอาละค่ะทุกคนเรานะคะจะมาสรุปข้อดีข้อเสียของเตาอบตัวนี้นะคะ ข้อดีของเขานะคะก็คือ ราคาถูกแน่นอนอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเราซื้อมาในราคาหลักร้อยนะคะ แล้วก็ข้อ 2 นะคะ ดีไซน์เนี่ยเรียบหรูดูเก๋นะคะ ดูแพงนะคะ แล้วก็ข้อ 3 นะคะ ใช้งานง่ายแล้วก็มีคู่มือภาษาไทยด้วยค่ะ แต่ว่าข้อเสียของเขานะคะ ก็คือไม่สามารถอบของที่มีขนาดใหญ่ได้นะคะ แล้วก็ปลั๊กสั้นนั่นเองค่ะ ก็ถือว่าเป็นของดีราคาไม่แพงนะคะ ที่สามารถใช้ได้ทั้งนักศึกษา หรือว่าบุคคลทั่วไปก็สามารถใช้ได้นะคะ ซึ่งหลาย ๆ คนนะคะ ถ้าเคยใช้ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ ว่าใช้ดีหรือไม่ดีอย่างไร หรือว่าเคยทำเมนูอะไรบ้างคะก็คอมเมนต์มาบอกกันได้ค่ะ ก่อนจะจากกันไปนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องมินด้วยนะคะสำหรับคลิปหน้าทุกท่านอยากให้มินรีวิวอะไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย